นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องอายุ 47 ปีแต่มีเวลาว่างเพิ่มขึ้นควรหาอะไรทำที่เป็นประโยชน์ดีมีคนมาปรึกษาว่าปลายปีนี้เราได้เวลางานหลักลดลงวงเล็บแต่ได้เงินเดือนเท่าเดิมเราจะว่างวันจันทร์ถึงศุกร์เลยอยากขอคำแนะนำว่าเอาเวลาไปทำอะไรดีให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดในวัย 47 ปีค่ะและนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่ดีมากที่สุดในวัย 47 ปีเช่นเดียวกันผมเองปีนี้อายุ 28 แล้วผมก็ยังเชื่อว่าการที่เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้สุขสมบูรณ์นั้นไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวมันอยู่ที่ว่าเราตั้งคำถามแสวงหาคำตอบแล้วเราก็จะพบเจอคำตอบเองมีผู้คนมากมายที่กำลังถามตัวเองว่าวันนี้เราควรทำอะไรดีแต่แน่นอนมีน้อยคนเหลือเกินที่ถามและพยายามหาคำตอบอยู่สม่ำเสมอว่าวันนี้เราต้องทำอะไรแบบนี้สิ่งที่เราทำอยู่จริงๆไหมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหน้าที่เราทุกๆคนนั่นก็คือแสวงหาคำตอบให้เจอว่าเราต้องการอะไรในชีวิตผมเชื่อมาเสมอว่าอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆบางคนอายุ 20 ต้นๆเขากลับมีความคิดที่แยบคายลุ่มลึกกับการคนที่อายุ 40-50 ปีเขาจะมีความคิดหรือว่าการมองโลกอย่างตื้นเขินก็เป็นได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอายุมันเพียงแค่สิ่งที่ขับเคลื่อนไปตามวันและเวลาเท่านั้นเองมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราทำอะไรอยู่ถ้าวันนี้เราตั้งใจที่จะตั้งคำถามแล้วเราก็ไม่เคยหยุดยั้งที่จะคิดหาคำตอบนั่นแหละก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเป็นผู้รู้ผู้คงแก่เรียนและคุณก็จะเป็นคนที่คว้าสรรพสิ่งอย่างเช่นปัจจุบันนี้เอาไว้ได้อย่างแน่นอนผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าถามว่าอยากทำอะไรน่าจะดีกว่าทำอะไรแล้วมีประโยชน์เพราะบางสิ่งที่ทำก็มีประโยชน์และบางสิ่งที่ทำก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดสมมติเราลองเปลี่ยนคำถามให้มันกรอบชัดขึ้นว่าเราทำอะไรดีแล้วเปลี่ยนเป็นเราทำอะไรแล้วมีประโยชน์มากกว่าถ้าเกิดสมมติเราทำอะไรในสิ่งที่เป็นประโยชน์นั่นก็คือลองดูซิว่าเราทำอะไรเป็นได้บ้างไม่ว่าจะเป็นทำอาหารช่วยแก้ปัญหาคนอื่นแก้ปัญหาสังคมลองดูซิว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยมันช่วยตัวเราเองได้หรือเปล่าหรือว่าเราสามารถช่วยคนอื่นได้ไหมคนรอบตัวเราเขามีใครเดือดร้อนหรือเปล่าญาติพี่น้องเราครอบครัวเราหรือแม้กระทั่งเพื่อนเราแฟนเราสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราควรย้อนกลับมาถามแล้วก็สอบถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าเราดูแลคนรอบข้างได้ดีพอแล้วหรือยังจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องดูแลคนรอบข้างหรอกเพียงแต่ว่าการผมคุณคิดแบบนี้ผมก็หมายความว่าสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้เนี่ยก็คือเราต้องแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองและผู้อื่นก่อนในระดับวงแคบที่สุดไม่ว่าเป็นครอบครัวสังคมในระดับที่แคบสิ่งที่แวดล้อมตัวเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆไม่ว่าการที่เราจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เราเชื่อว่าเขาสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับเรา ลองฟังพอดแคสต์ลองอ่านหนังสือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยอายุไม่น่ามีผลต่อการลองทำอะไรใหม่ๆเพียงแต่จิตใจที่เราอยากลองทำอะไรใหม่ๆจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องลองอะไรใหม่ๆดูไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณควรจะฝึกตั้งแต่วัยรุ่นก่อนถึงอายุ30เนี่ยผมเชื่อว่ามันยังมีฮอร์โมนที่เราสามารถที่จะกระเสือกกระสนหรือพยายามอย่างยิ่งในการตามล่าหาความฝันในตัวเองแต่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อายุเพิ่มมากขึ้นไฟฝันนี้ก็จะมอดดับลงซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งที่เราจะค่อยๆรู้สึกเย็นชากับความฝันของเราความกล้าในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดมันก็เป็นเพียงเพราะว่าอารมณ์หรือฮอร์โมนในร่างกายของเรามันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองเมื่อถึงอายุหนึ่งเราต้องการความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นเราไม่อยากลองทำอะไรใหม่ๆพอรู้สึกว่าสิ่งที่เราลองทำอะไรใหม่ๆมันเกิดความสับสนแล้วมันก็ไม่มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นยิ่งเราลองทำอะไรดูเราก็มีโอกาสล้มเหลวมากขึ้นเพราะเราไม่มีความเก่งกาจสามารถเหมือนวัยรุ่นเขาเรามีความคิดที่อาจจะไม่ได้มีความกล้าได้กล้าเสียมากเหมือนวัยรุ่นสิ่งนี้ผมกลับเน้นย้ำเสมอว่าให้เราลองคีปรักษาหรือเก็บเกี่ยวอะไรบางอย่างในชีวิตของเราเอาไว้ดูเพราะสิ่งเหล่านี้มันช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีมากขึ้นพออย่างน้อยที่สุดเราก็กล้าได้กล้าเสียเรากล้าลองทำอะไรใหม่ๆอย่างนั้นมันก็ไม่เสียหายไม่ใช่เหรอลองทำให้อายุเป็นตัวเลขดูลองทำให้ชีวิตนี้มีสีสันมีความท้าทายแล้วเราก็จะได้อะไรมากกว่าที่เราเคยคาดฝันเอาไว้อีกจุดเริ่มต้นของความว่างมันอาจจะทำให้เราได้คิดอะไรออกมากขึ้นบางทีไม่จำเป็นต้องเพิ่มเวลาให้มากเกินพอดีขอแค่ฝึกสติในชีวิตประจำวันก็พอเมื่อชีวิตประจำวันนั้นเปรียบดังการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ผมก็ยังเชื่อเสมอว่าการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเริ่มต้นที่ตัวเองและเริ่มต้นที่การทำต่อเนื่องจริงๆแล้วความว่างเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แย่ในวัย 47 ผมเชื่อว่าเราสามารถจะหาเวลาว่างในระดับหนึ่งก็ยังดีไม่ว่าคุณจะอยู่บริบทใดหรือสถานะใดผมก็ยังเชื่อเสมอว่าเราทุกคนมีประโยชน์และมีคุณค่าด้วยตัวของทุกคนเองเพียงแต่ว่าเราจะต้องหา identity หรือ character ของเราให้ชัดเจนที่สุดว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนนึกถึงเราเขาจะต้องนึกถึงสิ่งสิ่งนี้กับตัวเรามาก่อนเลยและนี่คือความเป็นจริงอย่างยิ่งที่เราจะต้องนำเสนอตัวเองพยายามแก้ไขปัญหาตัวเองและผู้อื่นอยู่สม่ำเสมอเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงเราให้มากขึ้นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำแบบนี้ได้และเขาก็จะไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียเวลาที่เลือกเรามาตลอดบางทีความว่างก็จะเป็นเหมือนกันที่ทำให้เราได้ทอดความคิดออกไปยาวพอสมควรมันทำให้เราได้ครุ่นคิดหาคำตอบของชีวิตเพิ่มการจินตนาการว่าชีวิตที่เราออกแบบมาเนี่ยเรารีวิวเราทบทวนมันมากพอหรือยังมันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนาหรือเปล่าเพราะผมมีความคิดตลอดว่าการที่เราใช้ชีวิตมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ควรจะย้อนกลับไปรีวิวชีวิตในอดีตสักระยะหนึ่งเพื่อให้เราได้ตื่นรู้ว่า วันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ได้รับการแก้ไข มันได้รับการแก้ไขจริงๆหรือเปล่านิสัยเราในวันนี้เหมือนในอดีตใน5ปี10ปีที่แล้วหรือเปล่าเพื่อนเราแฟนเราหรือแม้กระทั่งลูกเราเรามีอะไรที่อยากจะพูดกับเขาเหล่านั้นหรือเปล่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นดียิ่งขึ้นหรือกระชับมากขึ้นเรายังเป็นต้องทบทวนและรีวิวสอบทานอยู่อย่างสม่ำเสมออย่าเพิกเฉยสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดสิ่งที่เราทำแล้วมีประโยชน์คือสิ่งที่เราเข้าไปแก้ไขให้คนอื่นได้คลี่คลายลงไป หากการที่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเราเองได้เลยมันก็ยากที่จะสร้างสิ่งที่มีประโยชน์แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองเราก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหากับคนอื่นได้เช่นเดียวกันวันนี้เป็นการเริ่มต้นตั้งคำถามใหม่ว่าเราจะทำอะไรดีเราทำอะไรที่มีประโยชน์เปลี่ยนมาเป็นเราจะแก้ปัญหาให้กับชีวิตของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไร ปัญหาในชีวิตประจำวันเนี่ยมากมายก่ายกองจนเราแทบจะไม่มีเวลาว่างจะไปทำอะไรเลยถ้าเรามองเห็นเล็งเห็นและเงี่ยหูฟังสดับตับฟังทุกๆสัญญาณมาหลอมรวมเราว่าเราต้องแก้ปัญหาชีวิตของตัวเราเองให้มากที่สุดเรามองเห็นปัญหาตัวเองบ้างหรือเปล่าเราลองดูซิว่าร่างกายเราเป็นอะไรบ้างในแต่ละวันเราปวดหัวไหมเวลาเราเคี้ยวข้าวเนี่ยปวดกรามหรือเปล่าเวลาเราเดินเนี่ยมีเสียงก๊อกแก๊กไหมไขข้อกระดูกเป็นยังไงบ้างสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆการนอนหลับแต่ละคืนเป็นยังไงบ้างเราดื่มน้ำระหว่างวันเนี่ยมากน้อยเพียงพอไหมถึงระดับ8แก้วถึง10แก้วหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสังเกตตัวเองมากขึ้นเราก็รู้ว่าเวลาเนี่ยมีค่าอย่างยิ่งเวลามาย้ำเตือนเราว่าเราอย่าเสียเวลาที่ไม่เป็นประโยชน์จงลองดูสิ่งเหล่านี้ก่อนแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็จะเห็นว่ามีบางอย่างที่เราจะสามารถแก้ไขได้ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำตั้งแจ้งเตือนว่าให้เราควรดื่มน้ำสิ่งนี้เป็นเทคโนโลยีที่มาแก้ปัญหาการดื่มน้ำของแต่ละคนตอนแรกที่ผมเห็นเทคโนโลยีนี้ผมก็อึ้งมากๆว่ามีเทคโนโลยีนี้ได้ยังไงแต่แล้วมันก็คือการแก้ปัญหาในการดื่มน้ำนั่นเองบางคนทำงานจนลืมดื่มน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายจริงๆไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนด้วยความคิดแล้วก็ช่วยในเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะต่างๆเพราะว่าการดื่มน้ำน้อยก็จะมีผลในระยะยาวเช่นเดียวโรคอื่นเหมือนกันสิ่งนี้มันอาจจะเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามไปแต่มีบางคนเนี่ยกำลังคิด product หรือว่า service มาเพื่อให้เราแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้ทันท่วงทีนี่หรือเปล่าจะเป็นโอกาสของเราทุกๆคนทำให้เราได้มีโอกาสทำให้เราได้แสดงตัวตนแสดงอัตลักษณ์และเขารับรู้ว่านี่คือสิ่งที่เราแก้ไขปัญหาได้จริงๆสุดท้ายนี้ความสุขในชีวิตจะเกิดมาจากการที่เรารู้ว่าเราควรทำอะไรในชีวิตประจำวันการเสริมสร้างคุณค่าเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเราจะได้รับการยอมรับจากสังคมแวดล้อมมากยิ่งขึ้นตามวันนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนต้องการเป็นที่ยอมรับให้กับสังคมรวมถึงแฟนเราลูกเราสังคมเล็กๆน้อยๆที่สุดก็คือสิ่งที่เรียกว่าครอบครัวนั่นเองการที่เราได้รับการยอมรับนั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างยิ่งมันคืออัญมณีอันล้ำค่าที่คุณไม่สามารถหาเงินซื้อได้เลยคุณจำเป็นต้องกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไป และคุณต้องรับรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเขารับรู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรอื่นนอกจากนี้จงเริ่มต้นที่จะสร้างคุณค่ากับตัวเองเรียนรู้จะแก้ไขปรับปรุงพัฒนาสิ่งที่พัฒนาได้อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยทิ้งไป แต่ให้เราลองพยายามให้ถึงที่สุด เพราะนี่คือชีวิตของเราเอง ถ้าเราไม่ดูแลชีวิตตัวเราเอง แล้วใครจะมาดูแลชีวิตเราล่ะ ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ